สวัสดีค่ะ <laughs> คลิปนี้คือมันจะว่าจะมาเปิดที่ตรงข้างหน้า dungeon เขาไงคุณ ปรากฏว่าคลิปนี้เลยกิจกรรมหนามและหนามแหลมและมงกุฎเนี่ย มันเลยมาสอนวิธีเล่นกันตรงข้างหน้า dungeon นี้ก็ในสำหรับหนามแหลมและมงกุฎนะคะ มันจะมีการต่อสู้2รอบเนาะแล้วก็การต่อสู้ในบททดสอบทางหนามแหลมเนี่ยเราจะต้องสำเร็จการท้าทายเป้าหมายด้วยวิธีการที่เขากำหนดให้ แล้วยิ่งทำคะแนนได้เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ในการ buff ในการต่อสู้ของเพลงบทเพลงแห่งมงกุฎได้มากเท่านั้นเนาะในการต่อสู้กับบทเพลงแห่งมงกุฎนะคะ ก็เราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ buff พิเศษภายในเวลา ไม่ต้องเวลา <laughs> เวลาที่กำหนดและกำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุดเพื่อรับคะแนนให้ได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคุณคะคุณต้องปั้นตัวละครมาประมาณหนึ่งแน่นอน ไม่งั้นมันไม่ผ่านยากอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจำกัดว่ามีตัวละครคือมีตัวแบบธรรมดาเพิ่มคะแนนคูณ1แต่ถ้าไม่ไหวเอาแค่ระดับยากคูณ4ก็พอนะคุณสำหรับระดับโลกบางคนแบบ มันไม่ค่อยโอเคสำหรับคลิปนี้เราจะเป็นบททดสอบหินผาบทเพลงเรืองแสงนะคะ อันนี้ห้องข้างบนถ้าเป็นตัวนี้มามี2ตี้ที่คุณสามารถทำได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราดูรางวัลก่อนเขาต้องเก็บทั้งหมด 12,500 คะแนน แต่ถ้าไม่ไหว มันต้องมีเวลาที่กำหนดด้วยไงคุณ คือถ้าไม่ไหวเอาแค่ระดับยากแต่ไร้เทียมทานเพื่อที่จะแบบสำหรับใครที่เก็บเยอะๆเนาะคุณ เก็บแบบเต็ม stream ถ้าเกิดว่า ทีมยังอัพมาไม่พอ แล้วก็ตัวนี้มันจำเป็นต้องใช้เป็น overload นะคะ ก็คือมีธาตุมาไม่ใช่ไม้ <laughs> ธาตุไม้ธาตุไฟ <laughs> ธาตุไฟได้ไหมมันแถไปได้ไหมเนี่ยธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้านะคะ ที่ต้องใช้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือธาตุหินที่มาเจาะโล่เขาหรือเป็นตัวละครดาบใหญ่ก็พอได้ถ้าไม่มีพวกแบบพวกนี้คือหรือว่าคุณไปกดเอาตัวคุณดีลุกมาเลยอะไรประมาณนี้ก็ยังพอได้นะคุณ เดี๋ยวเราจะเป็นเล่นแบบ เล่นแบบยากเพิ่มคะแนนคูณ4ไปก่อนนะคะ แล้วซึ่ง มันคงเราว่ามันคงไม่ได้ถึงระดับ 12,500 หรอก แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่คะแนนแบบว่ามันไม่พอจริงๆ คือคุณเอาแค่ 2,000 คะแนนก็โอเคแล้วนะ เอาแค่ <laughs> รางวัลจำเป็น <laughs> นั่นแหละคุณ ส่วนห้องล่างนี้จะเป็นตัวแบบมันค่อนข้างเยอะ คุณมีตัวเนี้ย เป็นหมูมันฮิวอาจจะยากนิดนึงถ้าคุณ damage มาไม่ถึง หรือว่าก็แนะนำเป็นตัวที่มีแช่แข็งก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวไฟฟ้าแช่แข็งกับไฟฟ้ามาค่อนข้างโอเคเลย แล้วถ้าคุณมีพวกอย่างคาซึฮะหรือตัวรวบหรือตัวธาตุลมอย่างน้องสู้ก็พอได้เหมือนกันนะ แต่รูนการ์ดนี่ไม่แน่ใจเลยคุณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตั้งค่าทีมมาก่อน อันนี้ buff เป้าหมายทดสอบคือทำลายโล่ธาตุหินของเจ้านี่เนาะคุณ เพื่อที่จะรับ buff อันนี้ได้รับ buff heal ได้รับอันแรกเอ้าไม่ใช่ฮิวเหรอ เอ้านี่โบนัสความเสียหายไหมเอ้า แปลกรูปมันแปลก <laughs> อันนี้ได้ชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นโอ้ยแสดงว่าเขาเน้นให้ชำนาญธาตุแล้วก็ โจมตีปกติจะสะสมจำนวนบัฟแสงเรืองสั่นพ้อง1ชั้น หรือมากกว่า ถ้าโจมตีร่วมกันก็จะโจมตีปกติ ใช้ก็คือรับบัฟแล้วใส่เข้าไปในการโจมตีปกติ อย่างนั้นเหรอ แล้วอันนี้ได้รับ buff เสริมช่วยโจมตีเพิ่มขึ้น อ๋อ แล้วต้านทานไม้ของศัตรูก็จะลดลง ต้านทานไม้ลดลง อ๋อ ทีนี้ถ้าเราลง ต้านทานไม้ลดลงใช้ชำนาญธาตุเขาบังคับเล่นธาตุไม้เหรอคุณ โอ้ ต้านทานไม้ลดลงแล้วไอ้สองตัวนี้ <laughs> ต้านทานไม้ลดลงงั้นบททดสอบแห่งหนามแหลมอันนี้เขาบอกว่าต้องทำลายโล่ธาตุหินคุณคะถ้าตัวที่ทำลายโล่ธาตุหินเดี๋ยวเรายัดอ๋อเขามีมาให้2คนให้ทดลองใช้ เดี๋ยวให้น้องคาชิน่าเป็นคนวางไอ้นี่ไว้เนาะโอเคเราใส่น้องคาชิน่าไปแล้วถ้าตัวละครอื่นคุณจะใส่มาเพื่อ overload ก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าอะไรยังไงหรือคุณจะใส่เป็นตัวธาตุหินแต่ตอนนี้นาเวียเขายืนตีแล้วเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้าคุณจะ overload เนาะเอาตัวที่แบบมันอยู่นอกสนามอย่างฟิเชลมาคนหนึ่งนะคะแล้วก็โทมะน่าจะฟื้นพลังไม่ทัน <laughs> ฟิเชลคนหนึ่งหรือใครมีดียาก็ใส่ดียามานะคะใครเป็นคุณดีลุกก็สลับเอาคุณดีลุกมายืนตีสักระยะหนึ่งก็ยังพอได้แล้วเดี๋ยวให้นาเวียมาทำปฏิกิริยาอีกทีแต่เดี๋ยวอันนี้เราเอาเป็นซิงชิวไปนะคะเพื่ออะไรไม่รู้แหละเพื่อ ให้นาเวียเขาได้มีตกผลึกธาตุมาเนี่ยแหละคุณนะคะส่วนบทเพลงแห่งมงกุฎอันล่างห้องล่างใช้ ไม่มีตัวอย่างอื่นให้เลยเหรอห้องล่างเป็นทีมตี้ของเราอย่างเดียว โอ้ห้องล่างเป็นตี้ของเราอย่างเดียวแล้วเขาบอกว่า ธาตุไม้มันจะแรงขึ้นคุณคะถ้าคุณมีคอเล่แล้วปั้นไว้แล้วก็ใส่คอเล่เข้าไปเนาะ แต่คอเล่ต้องฟื้นให้ทันนะคุณหรือถ้าใครมียิ่งกว่านั้นคือนาฮิดาใส่นาฮิดาไปเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะแล้วก็ธาตุไม้ที่แรงขึ้นคุณถ้าคุณมีชิโนบุใส่ไปนะคะเคยะอาจจะเอาไปยืนตีก็ได้เช่นกันถ้าต้องใช้เนาะเราใส่น้องซูไปช่วยกระจายน้องซู ได้น้องซูน่าจะพอได้คุณหรือถ้าใครมีเป็นคาซึฮะก็ใส่คาซึฮะไปนะคะทีนี้เรามีตัวฮิลเรียบร้อยแล้วอาจจะเป็นตัวโจมตียืนโจมตีที่มาสลับกับน้องซูที่ damage ค่อนข้างตึงๆที่สุดในตี้ของคุณนิดนึงจะเป็นตัว5ดาวก็ได้ใส่คุณดีลุกเข้าไปก็ได้แต่ดีลุกไม่เราไม่แน่ใจในคุณดีลุกเลยเนี่ยเราเอาเป็นทีนารีแล้วกันคุณค่อนข้างตึงนะคะประมาณนี้ ตึงยังไงเนี่ยมันจะแย่ง damage กัน แล้วยังแย่งกันอยู่2คนไหมเนี่ยมีชิโนบุแล้ว อ๋อแต่มีธาตุน้ำอยู่นะจะพอโอเคมั้งคุณถ้าไม่โอเคเราก็แนะนำว่าเป็นเย่หลานหรือใครที่แบบแปะน้ำจากนอกสนาม มาเลยนะคะ เอาเย่หลานละกันคุณ อันนี้เราเลือกแบบไหนนะน่าจะเลือกแบบยากเฉยๆใช่ไหมคุณไม่ได้ไรเทียมทานเนาะ ก็เผื่อไว้ก่อนละกันนะคะ อันนี้ ulti ไปก่อนเสร็จแล้วก็ฟิเชลมา ulti เช่นกันนะคะแล้วก็คนนี้มาเราจะทำลายโล่ใช่ไหมแล้วก็นาเวียมาตีนี่แน่ต้องทำลายโล่เพราะฉะนั้นยิงไปตีไปตีตีก่อนคุณ ขิดไปแล้วหนึ่ง ulti นาเวียไปอีกรอบหนึ่งค่ะ คุณคะ จำนวนการสะสมอันนี้คือ มันอยู่ที่เราแล้วเนี่ย ulti ไปก่อนคุณเสร็จแล้วนาเวียยิงไปก่อนหนึ่งรอบ ปิดคนนี้มา ออสมานาเวียยิงอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเก็บจำนวนสะสมให้ได้มากที่สุดนี่แหละคุณ เราเหลืออีกหนึ่งอันโอเคยิงไปได้สะสมได้บททดสอบพรมาเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้เราสามารถตั้งค่าทีมใหม่หรือท้าทายต่อก็ได้ไปท้าทายต่อเลยคุณเราไปยังบทเพลงแห่งมงกุฎนะคะ <laughs> อันนี้คือของจริงใช่ไหมที่ว่าเก็บ <laughs> อันแรกคือเก็บบัฟเฉยๆอะ โอเคมาเราจะลงอันนี้มาค่ะน้องซูมาช่วยรวบนิดนึง โอเคเย่หลานมาค่ะ เราต้องการเย่หลานยิงสองรอบมาแล้วก็ให้น้องซูมายืน ตีนิดนึงอย่าลืมว่าชิโนบุต้อง <laughs> ชิโนบุต้องไอ้นี่เพียงพอนิดนึงนะคุณ โอเคอันนี้วิ่งมาหนึ่งรอบน้องซู ulti ให้หน่อย แต่เรียกหลานมา ulti ค่ะเราต้องใช้พลังใช้แต้มเท่าไหร่นะ น้องซูยังเหลืออันนี้อยู่คุณ เหลือนี่ อุ๊ยชิโนบุเราไม่ใช่ชำนาญธาตุ <laughs> ฉันก็ลืมไปด้วย อันนี้มาน้องซูมาช่วยกระจายธาตุนิดนึงนะคะ โอเคมาน้องซู ulti มาค่ะเติม โอ้โหเราต้องการแบบคะแนนอย่างเยอะแต่อันนี้คือคุณจะได้ อันนี้ได้เรียกว่า <laughs> เราว่าน่าจะพอเพียงแล้วเราก็กดไปสิเราจะเปลี่ยนตัวละคร <laughs> ผิดตัว อยู่ตั้งนานแล้วมันจะได้ไหมล่ะอีก10 กว่าวิ คุณว่ามันทันไหมคะมันจะไม่ทันตอนนี้นี่แหละเรากดใช้บัฟหรือยังฟะ <laughs> เรากดใช้บัฟยังไงเนี่ยคุณ นี่แน่น้องสู้ไปน้องสู้มันไม่ลดต้าน <laughs> ได้มา 5,000 นะคุณ 5,700 เดี๋ยวเราขอเลือกด่านได้ไหม เราได้รางวัลที่เท่าไหร่หุ้ย 5,000 ก็ตึงอยู่นะคุณ ประมาณนี้เราว่าน่าจะพอเหมาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดรับรางวัลไปเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเดอร์ตี้เดิมแต่เป็นแบบไร้เทียมทานมันเพิ่มคะแนนคูณ 10 คุณ แล้วก็อันนี้เราจะเปลี่ยนน้องบาบาร่าเนี่ยเปลี่ยนออก แล้วก็ เอาเป็นซิงชิวมาใส่แทนนะคะ บาบาร่าไปไว้ห้องข้างบนละกันน้องจะได้แบบเอาตัวถูไปเลยไม่ต้องมาอันตรงอันติอะไรเนาะคุณ แล้วซิงชิวก็ค่อนข้าง ใช้งานได้ง่ายกว่าเนาะคุณ บาบาร่าเนื่องจากว่าตัวข้างบนน่ะแค่ทำลายโล่เฉยๆ เพราะฉะนั้นน่าจะพอสองคนนี้น่าจะพอไหว แล้วยังมีฟิเชลช่วยแปะธาตุอีก ถ้ายิ่งเอาตัวถูไปก็น่าจะพอเพิ่มได้นะคะ ทีนี้ถ้ามีน้องนามาน้องนาจะกินเวลาเพิ่มนิดนึง แต่ว่าเราจะเอาน้องนามายืนตี ยืนแบบแปะธาตุไม้ไปเลยก็ได้ เพราะสองคนนี้ยังไงแค่ ออกมานอกสนามอยู่แล้ว ส่วนคอเล่ เอามาช่วยฟื้นพลังงาน <laughs> แต่ถ้าไม่มีคุณเราก็แนะนำเป็นตัวอื่นที่มันแปะธาตุได้แปะธาตุไม้ช่วยในการเสริม damage นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณมีหมอไปหรือว่ามีคนอื่นเสริมเพิ่มเติมในช่วยชำนาญธาตุนะก็โอเค หรือ <laughs> จะเอา damage เบ่งบานไปก็ได้ <laughs> เราก็ไม่ได้ว่าอะไรในส่วนนี้นะคุณ เซียงหลิงก็ได้ ถ้าคุณเซียงหลิงคุณฟื้นพลังงานพอมีตัวเดียวแล้วฟื้นพออะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้เราเอาไม้ไป2คนละกันคุณ แบบคูณ10น่าจะคะแนนประมาณนึง ถ้าแบบยากเฉยๆมันยัง อันนี้อันติไป โอ้โห น้องลงจากอันนี้ก่อนเลย ทีนี้นาเวียอันติไว้นะคะ โอ้โห คนนี้โทษ แล้วก็อันนี้มาสำหรับถูโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ ไป ประเด็นคืออันเนี้ยเขาให้แค่ทำลายโล่เฉยๆ เพราะฉะนั้นคุณรีบตีไปให้ได้มากที่สุดก็พอคุณอันติไปเลยค่ะ แล้วเพื่อที่จะอันนี้ลงไปนาเวียนี่รวมกันอยู่ตรงเนี้ยเราชอบ ขอแบบเขาก็ต้องกำจัดหลายๆตนหลายๆตนหน่อยคุณอันติไปค่ะ ระวังเรื่องของอันติมันจะใช้เวลานานนิดนึงด้วยนะคุณ ตอนนี้ต้องได้อีก2คน โอเค อีก1คน อีก1คน อีกคนเดียวขอแค่คนเดียวนี่ไงล่ะได้แล้วคุณ ทีนี้เราไปท้าทายต่อเลยนะคะ ที่บทเพลงแห่งมงกุฎเนาะ <laughs> ที่เราถ้ามีนาฮิดาอยู่มันพอช่วยได้นะคุณแต่ให้น้องตั้งบ้านไว้ อันนี้ อันไหนไม่อันติหรืออะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะคุณปาดไปเลยค่ะ แล้วเอาน้องนา มายืนตีนิดนึง โอเค อย่าลืมว่าเราต้องให้มีธาตุไม้มีหลายๆธาตุที่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ <laughs> อย่างเช่นอย่าลืมอันติไม่ใช่อันติอย่าลืมว่าชิโนบุต้องแปะอยู่ตลอดนะคุณโอเคได้มาที่ 2,000 แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้อง เราต้องการแค่ธาตุไม้อย่างเดียวโอเคน้องนามาแปะแป๊บนึงเนาะคุณ ให้น้องนาแล้วก็ให้ไฮเปอร์บูมกันไปนะคะตรงนี้ ต้องใช้ซิงชิว <laughs> ตรงนี้ต้องใช้ซิงชิวแปะน้องนาไปนะคะอย่าลืมตั้งบ้านด้วยคุณ เวลามันอาจจะไม่พอ <laughs> ปาดไป1ปาดไป2คุณ โอ้โหถ้ามันยากลำบากอาจจะต้องเป็นตัวละครอื่นที่เหมาะสมกว่านี้คุณ <laughs> น้องนาอาจจะแบบไม่ทันหรือยังไงไม่รู้โอเคอันติมาก่อนต้องแปะน้ำนะคะตอนนี้ แปะน้ำขอธาตุไม้เพิ่ม ธาตุไม้เพิ่มมีอะไรหายไปไฟฟ้ามันหายคุณ <laughs> อันนี้อันติมา คุณประมาณนี้น่าจะพอใกล้ๆแล้วเนี่ยอีกนิดนึงน้องนาสู้เขา <laughs> น้องนาสู้เขาสู้ <laughs> 10,000คุณคะให้มันอีกนิดเดียว <laughs> น่าจะต้องปรับอย่างเช่นชิโนบุอย่างเงี้ยหรือว่านายน้อยอย่างนี้หรืออาจจะต้องเอาคาซึฮะมาแทนเนาะคุณ นะคะถ้าเป็นแบบนั้น อาจจะ มันน่าจะตึงไปสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วแหละเนาะ มัน2ตัว5ดาวเลยนะคุณ แต่เราจะลองให้ก็ได้นะ สรุปคุณไปลองมาแล้วมีคาซึฮะเพิ่มก็ไม่ได้เร็วขึ้น <laughs> น่าจะอยู่ที่ mechanic การเล่นแต่ว่าเดี๋ยว เราไม่แน่ใจว่ายังไงแต่รางวัลประมาณ 5,000 แต้มก็ถือว่าพอเหมาะแล้วสำหรับหลายๆคนนะคุณคือถ้าอันสุดท้ายมันแค่โมรากับแร่มันคืออยากได้ก็เอาไปก็ได้คุณ แต่เดี๋ยวสำหรับเราเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะคือกิจกรรมมันจะเปิดด่านใหม่ทุก1วันเนาะคุณคือวันที่เราลงคลิปก็อันที่2เนี่ยมันเปิดแล้วนะคะก็ถ้าใครอยากจะมาเล่นอีกทีคุณรอไปอีกประมาณ4วันนะคุณแล้วก็มาเล่นเลยนะคะ ก็มาเล่นแบบเล่นรวดเดียวไปเลยยาวๆอะไรประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ